อยู่บนรถครับ รอเรื่อง75,000จบไปแล้วนะพี่ อุ้ยฝนตกว่ะ อีกนิดนึงคือเปียกถ้าเดินเดินอีกนิดนึงคือเปียก ทุกคน75,000นะ ผมเลยบอกว่า ผมไม่ต้องไลฟ์สดขายยาดมนะนี่ เพราะว่าอะไรต้องหาเงิน75,000ไปคืนเพื่อน
เป็นบอก
งั้นคลินิกทั้งประเทศไทยนี่อุ้ยทำไปจ่ายเงินค่าคอคลินิก10,000แล้วอุ้ยทำไปแล้วไม่สวยเลยขอคืนเขาคืนให้เจ้าวัฒนา เขาจะมีตัดปัดด่าให้เจ้าคนเดียวเห็นบ่ล่ะอันเดียวกัน แล้วผมเลยอันนี้ผมไม่ได้พูดว่าผมจะมาตำหนิอะไรพี่นะแต่ว่าผมแค่อยากบอกว่า ผมยังยืนยันในกฎสากลว่า พี่จ้างผมในราคา150,000พี่ต้องจ่ายให้ครบ150,000ผมถึงจะรีวิวพี่ได้ ถ้า75,000มันรีวิวให้ไม่ได้เพราะว่าค่าตัวผมมัน200,000 up แล้ว เข้าใจบอ แล้วจะไปเปรียบเทียบข่อยกับอีกหลายคนเนี่ยมันไม่ถูกต้องว่าผมของผมมันแพงมาก คุณ แพงของคุณอ่ะคือหมายความว่ายังไงเป็นบอ หนึ่ง อย่าริบเงินพี่เลย ใช้คำว่าริบเงินนี่ก็ไม่ถูกแล้วสองใจดีกับพี่หน่อย ฉันจะไล่จากโม่งวันนี้ ฉันก็ยุ่งฉันอยู่เจมจีอยู่ สามไลฟ์สดตีหัวข้อขึ้น ถ้าพูดถึงกระบวนการกฎหมายผิดกฎหมายชัดเจน เพราะว่าคุณเป็นคนทำผิดกฎเอง คุณเป็นล้มเหลวชีวิตคุณเองแล้วคุณจะมาเต้าเอาหาอะไรกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณล้มเหลวกับชีวิตคุณเอง แล้วคุณไปทำคลิปอย่างนั้นอ่ะ กระแสผมก็คนด่าเขาก็รอด่าอยู่แล้วไงนึกออกไหม ก็เข้าทาง ก็เข้าทางคนอยากด่าเรา แล้วพอเราเสียหายเราก็เลยคิดว่า มันไม่ถูกต้องที่คุณทำแบบนี้ ผมบอกเลย ผมแต่จริงๆแล้วผมคนใจดีนะถ้าแกแบบ อีกนิดนึงแกโทรหาแม่แซมมี่โทรหาคนรอบข้างก็ได้แบบให้มันถึงหูผมเร็วกว่านี้หน่อยอ่ะอาจจะได้เงินแต่บางทีแกใจร้อนไลฟ์สดเร็วไปหน่อย
แต่ฉันอยากรู้เรื่องอะไรรู้ไหม
ว่า
ล้มเหลวเรื่องอะไรหรออยากรู้แต่ตั้งเราอยาก
โดนคนโกง นางพูดว่านางโดนคนโกง
วงแบบไหนพี่เล่าให้ฟังก่อนหน่อย
หมายความว่าถ้านางฉลาดกว่านี้นิดนึงนางโทรหาคนรอบข้างเพื่อนฟินแลนด์ น้องโบ๊ทไม่อันนั้นนี่พี่เลยน้องโบ๊ทสุดแล้วโบ๊ทเป็นคนรับงาน ไปตอนที่เรามาอยู่โตเกียวแล้วงานเนี่ย แล้วนางอ่ะ แล้วโบ๊ทก็โบ๊ทถูกต้องของเขานะเขารักษาประโยชน์ให้บริษัทแม่เขาหมายว่า
มันก็ 2 ปีแล้วเนาะ
คือโบ๊ท มัน 2 ปีแล้วโบ๊ทก็ไม่ผิดอะไร แต่ถามว่า โบ๊ทได้ตามงานไหมตามเหมือนกันประมาณ3 รอบแล้วนางว่านางไม่รีวิวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย
มีสามเบอร์ช่องทางติดต่อบนหน้าเพจ
ถูก ไม่มีทางหรอกติดต่อใครไม่ได้ไม่มีทางหรอกเพราะว่าทุกคนเล่นโซเชียลหมด ทักหาสิทยดาไปซิ่วทักหาสิอภิเชษศรีวิชาสับสอเข้าไปสีเป็นบลาพิมพ์เข้าไปสี จะบอกความหูเขายุติ แต่อันนี้เรื่องที่จะไล่สดเรื่องที่จะแบบเอาสังคมมากดดันผู้ย่ำฟินแลนด์ มันไม่ถูกแทนที่จะได้เงิน75,000คืนเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาฟ้อง เป็นแสนเป็นล้านทำให้เขาเสียหายอีกแม่นบอกพี่น้อง แต่ข่อยบางอื่นข่อยบ่มาฟ้องคนข่อยคานขึ้นศาลแต่ฟ้องผู้เดียวข่อยก็เมื่อยเพราะแห้งแล้วขึ้นศาลบุญไว้เลื่อนข่อย3 เที่ย 4 เที่ยแล้ว
ยอ ยอ
ผมฟ้องคนเดียวผมก็เหนื่อยแล้วนี่
มีโล่ไหม
ขึ้นศาลอยู่จนวิน นัดปุ๊บก็มีแต่เลื่อน ป๊าดพี่น้องแต่ว่าผมยินดีให้จะรีวิวให้นะ <coughs> ผมยินดีรีวิวให้นะแต่ว่าจ่ายครบ150,000ก่อนแต่ใช้คำว่า75,000ทำไงก็ได้ให้แบบทำอะไรก็ได้แบบให้มันเป็นในราคา75,000ไม่มีอะไรราคา75,000ผมรับงาน200,000อัพ พี่ต้องเข้าใจใหม่ก่อน แต่ถ้าเกิดพี่
จ้างมาเดี่ยวเวลา75,000ได้
แต่ถ้าเกิดพี่จะแบบว่า ฮึบไปหาเงินอีกก้อนหนึ่งมาจ่ายผมอีก75,000ผมก็จะฮึบขายพี่คือกันผมก็จะไม่ให้ยอดมาต่ำกว่า150,000แน่นอน แจ้งสีนะ มันไม่คนเสือกจะโกดเสือกจะคอยนี่แหละยานแพ้
จะเป็นไข่
ถ้าผมคืนเงินปุ๊บในอนาคตล่ะ ผมมานั่งคิดแล้วว่าอุ๊ย อ่านคอมเมนต์มีแต่คนว่าใจดีใจดีคืนไปเถอะขี้เกียจพูดกับไม่เสียระบบ อนาคตลูกค้าจ้างเราปุ๊บ สินค้าขายไม่ได้ขอเงินคืนเจ้าสิทธิ
แล้วขายไม่ได้ของแต่ละคนไม่เท่ากันด้วยนะ
ใช่
ได้เป็น ลงทุนล้านหนึ่ง ขายได้ทอทุนล้านหนึ่ง
ค่ะมีน้ำโค้กค่ะ
ก็ว่าบ่ได้ก็มี
มีฟรีเหรอวันหนึ่ง รอกาแฟ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ผมจะเอากาแฟมาขายโอเคไหม
กาแฟในสต็อกไม่ หมดต้องบอกให้เขาเติม
หมดเหรอ เอาหมดแล้วเหรอ
เหลือแค่ชาเขียวกับโกโก้ค่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวต้องโทรบอกพี่เขาเดี๋
ผมมีกาแฟแสนกล่อง ผมมีกาแฟแสนกล่องทุกคนพาอุดหนุนไหม
ยวแม่แจ้งวีไอไว้
ผมมีกาแฟวันแสนกล่อง
เลิศ
อุดหนุนไหม ผู้ใหญ่บ้านพี่แดนพูดถูกผมเลยคิดว่าอุ้ยถ้าเกิดกูคืนนะเป็นข่าวแล้วเขาตีข่าวตีโพสิพายขนาดเขายังคืนได้เลยพี่ขอคืนหน่อย ไล่ไปแน่อุ้ยขอเงินคืนหน่อยขายไม่ได้เลย เฮ้ยจนในระบาดนี่พี่น้อง ก็เหมือนการจ้างหมอลำจ้างโตเกียวมิวสิกนี่ จ้างโตเกียวมิวสิกนี่ใช่ไหม ไปปิดวิกไปเก็บบัตรไปล้อมผ้าสังกะสี ในใจอยากได้บัตร 3,000 ใบแล้วคนมาจริง500ขอเงินคืนมาได้ไหมพี่ดิวธีรพัฒน์สวัสดีครับ คุณดิว แหมคุณก็ที่หนึ่งเหมือนกันนะคุณดิวธีรพัฒน์ คุณดิวเหรอคุณดิวจ่ายเท่าไหร่
450,000
อ๋อ
ยอดขายฉ่ำมากพี่ดิวเมื่อคืน
พี่ดิวขายเท่าไหร่เมื่อคืนนี้ยอดขายเท่าไหร่พี่ดิวยอดขายเท่าไหร่
เกือบ4 ล้าน
ยินดีด้วยนะพี่ดีใจ
4 ล้าน 4 ล้าน
ผมเห็นสังคมแม่ค้าออนไลน์พากันฮือฮาผมดีใจดีใจไม่เสียใจเลยที่คนอื่นเขาแบบพากันขายของดี พี่ๆเนี่ยแม่ค้าออนไลน์แบบพากันได้ขายของได้อะไรเงี้ย เยี่ยม ดีกว่าของมันจมสต็อกนึกออกปะ อย่างที่บอกว่าเราเห็นใครได้ เราดีใจด้วยเพราะฉะนั้นแล้วฟินแฮงก็อย่าลืมเหมือนกัน79 บาทแต่ตอนนี้เหลือ77
กด
บาท
ส่งฟรี
ส่งฟรีอีกบอก พี่มันเกินไปปะ พี่จะไม่กดเลยเหรอ อย่างน้อยพี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของหน้าต่างบ้านผมนะ
เอาติดผิด
ล่าสุดหน้าต่างต้องรื้อหมดเพราะว่าหน้าต่างติดผิดไปดูเมื่อกี้ยังไม่โทรหาช่างเฉยนะ ประตูหน้าต่างสร้างทีละสร้างสิเป็นหน้าต่างเป็นหน้าต่างล็อกเบิร์ทุกอันแม่บัดนี้มองออกระเบียงบ่มีคนมองออก
เอา
เอาเกิดว่าเอาออกมองในวะเฮ้ย
ด้านนี้ค่ะมาด้านนี้อ้อมมาด้านนี้นะจ๊ะ
ทำไมขอไปเยอะ
แซมมี่เหรอ
พี่ไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของหน้าต่างบ้านผมหรออย่างน้อยทางขึ้นบ้านผมพี่ก็เป็นส่วนหนึ่งอะ กระเบื้องอะไรกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง เวลาพี่มาเยี่ยมผมพี่ซื้อสินค้าเธอพี่ต้องเหยียบบ้านเธอได้ครับมาเลย ถ้าใครซื้อสินค้าผมมีสิทธิ์เข้าบ้านผมทุกคนมาเหยียบได้เลยพี่อย่าไปดูห้องนอนเถอะมา เพราะคุณมีส่วนหนึ่งในการสร้างบ้านของผม สร้างออฟฟิศโตเกียว ผมทำเรือนรับรองไว้ให้แฟนคลับแล้วแฟนคลับผมมาเลยผมจะเปิดคาเฟ่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขา นี่แหละ อะไรนะเขาเรียกทู่เศรษฐี ตอนนี้กำลังจะทำคาเฟ่แบบบรรยากาศดีๆเอาเขาบอกในมองร้านเพื่อน <laughs> เขาบอกอย่างนี้
คือมาบอกเลยครับเชฟ
คือมาบอก คาเฟ่คือ มา บอกว่าสิเปิดคาเฟ่คือมาบอกอยู่หมองคาเฟ่ ทำไมพูดได้ดี ซึ่งพูดอยู่ห่างกันอยู่ประมาณ200 เมตร ถูกเขาตีวันนี้
ไม่ที่นี่มีอาหารเราก็ขายนั้นไปไม่เป็นไร
ถูกเขาตีไปนี่แม่ เราก็คุยกันได้
อุดหนุนกันได
คุยกันได้
้
เราคุยกันได้เราไม่ได้ขายอะไรเยอะแม่เราก็มีต้มยำกุ้งมี ทอดเอ็นไก่นะ
มีส้มตำเหมือนกัน มีก๋วยเตี๋ยวเหมือนร้านข้างๆ
ไม่ทำอะไรเยอะเลย
ก๋วยเตี๋ยวก็จะขายนะเนี่ยเพราะว่ามันจะได้มาที่เดียวเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไม่ให้คนอื่นขาย
แล้ว เรามาพูดในร้านคาเฟ่ที่อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองนะ อย่าบอกนะ
ต้องผัดกะเพราแล้วใส่ผงชูรส
ผม ไปทำคาเฟ่เอาไปรับแฟนคลับเวลาเปิดวงมาแฟนคลับมาผมไปทำห้องโถงใหญ่ เวลาแฟนคลับมาจะนอนเรียงกันนะแม่เนาะเวลาเปิดวงเปิดอะไรสิแม่ ไประเบียบแต่ว่าเห็นแฟนคลับเพิ่นนอนกันกองกันจริงเพ่งอยู่นอนเรียงกันอยู่นะ
อบอุ่นเนาะน่ารักดี
ทางเข้าบ้าน แม่ติ๋มหนึ่งแม่